สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ไหมขัดฟันสำหรับคนที่จัดฟันโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เราจะเลือกเป็นไหมขัดฟันที่เป็นแบบด้ามจับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูองค์ประกอบกันก่อนนะคะว่าตัวไหมขัดฟันที่เป็นแบบด้ามจับมีอะไรบ้าง
ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป
หลังจากที่ดูองค์ประกอบโดยรวมของตัวไหมขัดฟันที่เป็นแบบด้ามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการใช้ไหมขัดฟันแบบด้ามค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำส่วนปลายที่มีขนาดแบนไว้ใต้ลวดจัดฟันและกดเข้าไปเบาๆในซอกฟันค่ะ หลังจากนั้นให้ขยับไหมขัดฟันขึ้นลงเบาๆเพื่อทำความสะอาดตามซอกฟันนะคะ ตัวไหมขัดฟันยังสามารถเข้าไปตามซอกฟันที่เข้าถึงได้ยาก แต่ข้อควรระวังไม่ควรใช้แรงดันมากเกินไปจนทำให้ลวดจัดฟันหลุดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การใช้ปลายด้ามแบล็กเก็ตบัตค่ะ เพื่อทำความสะอาดรอบๆเหล็กจัดฟัน แนะนำให้ทำทุกซอกทุกซี่นะคะ